สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ คือการค้าสินค้าปลอมแปลงทั่วโลก
ครับผม
เรามีข้อมูลล่าสุดเลยนะคะ จากรายงานปี 2025 ของ OECD กับ EUIPO จะมาเจาะลึกกันค่ะว่า ภาพรวมตอนนี้เป็นยังไง มีอะไรใหม่ๆ หรือน่ากังวลบ้าง
ครับ คือต้องยอมรับว่าพอโลกเรามันเชื่อมกันมากขึ้น การค้าขายมันสะดวกขึ้นเยอะเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันก็เหมือนเปิดช่องให้พวกละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ค้าของปลอมทำได้ง่ายขึ้นตามไปด้วย
และผลกระทบนี่ก็ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ กระทบทั้งธุรกิจโดยตรงเลย ทั้งเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภค และก็เสถียรภาพเศรษฐกิจโดยรวมด้วย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากสถิติการจับกุมของศุลกากรทั่วโลกเลยครับ ในปี 2021
งั้นเริ่มที่ตัวเลขเลยดีกว่าค่ะ มันใหญ่ขนาดไหนคะปัญหานี้
ใหญ่มากครับ ถ้าดูมูลค่าทั่วโลกนี่ประมาณ 467 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห400,000กว่าล้าน
ครับ คิดเป็นสัดส่วนก็ราวๆ 2.3%ของการนำเข้าทั้งหมดทั่วโลก
เฉพาะใน EU ล่ะคะ เห็นว่าก็หนักเหมือนกัน
ใน EU นี่ก็สูงครับ ประมาณ 117 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็น 4.7%ของการนำเข้า EU ทั้งหมดเลยในปี 2021
ถึงแม้สัดส่วนเทียบกับการค้าโลกจะลดลงนิดหน่อยจากปีก่อน
ใช่ครับ แต่ถ้าดูมูลค่าจริง ๆ เนี่ย มูลค่าสมบูรณ์ทั่วโลก มันกลับเพิ่มขึ้นนะ
แล้วแหล่งที่มาหลักๆ ยังเป็นที่เดิมๆไหมคะ
ก็ยังเป็นจีนกับฮ่องกง จีนเป็นหลักครับ สองที่นี้รวมกันนี้ก็กินสัดส่วนมูลค่าของกลางที่ยึดได้ไปเยอะมาก
มีประเทศอื่นที่น่าจับตาไหมคะ
มีตุรกีครับ ที่บทบาทสำคัญขึ้นเรื่อยๆ เลย ทั้งเป็นแหล่งผลิตเอง แล้วก็เป็นทางผ่านสำคัญด้วย
อ๋อ
เขามีใช้ดัชนี GTRICE วัดแนวโน้มด้วยนะครับ ซึ่งฮ่องกง ตุรกี เลบานอนนี่คะแนนสูงเลย
แล้วมีชื่อซีเรียโผล่มาด้วย
ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจ อาจจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศเขาด้วย
พอรู้แหล่งที่มาแล้วมาถึงตัวสินค้าบ้างค่ะ อะไรคะที่โดนปลอมกันเยอะที่สุด
ถ้าดูตามจำนวนครั้งที่จับได้นะครับ ก็พวกสินค้าแฟชั่น เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องหนัง แล้วก็พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ของใช้ใกล้ตัวทั้งนั้นเลย
แต่ถ้าดูตามมูลค่าของกลางที่ได้สูงสุด กลับเป็นพวกนาฬิกาหรูกับรองเท้าแบรนด์เนมครับ
แต่ที่น่ากังวลกว่านั้น
ใช่ครับ ที่น่ากังวลจริงๆ คือพวกสินค้าอันตรายอย่างอะไหล่รถยนต์ปลอม
เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
ครับ มีเคสที่ต่างประเทศเขาเรียกถุงลมนิรภัยซอมบี้ คือทดสอบแล้วมันไม่ทำงาน อันตรายมาก
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวมากค่ะ
หรือพวกยาเครื่องสำอางปลอม อันนี้ก็อันตรายไม่แพ้กันเลยครับ
แล้ววิธีการขนส่งล่ะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมคะ ในยุคนี้
เปลี่ยนเยอะเลยครับ เดี๋ยวนี้การส่งทางไปรษณีย์นี่มาแรงมาก
อ๋อ ส่งพัสดุเล็ก
ใช่ครับ ครองสัดส่วนสูงสุดเลยเกือบ 60%ของจำนวนครั้งที่จับได้ทั้งหมด
โห เกือบ 60%
มันสอดคล้องกับยุคอีคอมเมิร์ซที่เราสั่งของออนไลน์กันเยอะๆนี่แหละครับ
แล้วส่วนใหญ่เป็นพัสดุชิ้นเล็ก ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เกือบ 80%ของที่จับได้ เป็นพัสดุที่มีของน้อยกว่า 10 ชิ้น
อืแบบนี้มันก็ตรวจยากสิคะ
เกณฑ์ยกเว้นภาษีมันเลยหลุดรอดการตรวจสอบไปได้ง่าย
แล้วช่องทางอื่นล่ะคะ ทางบก ทางทะเล
ทางถนนนี้น่าสนใจครับ สัดส่วนมูลค่าของกลางที่ยึดได้ปรับเพิ่มขึ้น ส่วนทางกับทางทะเลที่ลดลง
แสดงว่ามีการปรับเปลี่ยนเส้นทางกลยุทธ์กันตลอดเวลาเลยนะคะ
แน่นอนครับ อีกแนวโน้มที่เห็นชัดขึ้นคือการทำ localization
Localization คือยังไงคะ
คือแทนที่จะส่งของปลอมสำเร็จรูปมาเลย ก็เปลี่ยนเป็นส่งแค่ชิ้นส่วนหรือวัตถุดิบเข้ามาแทน
แล้วมาประกอบในประเทศปลายทาง
ใช่ครับ มาประกอบหรือมาติดแบรนด์ปลอมใกล้ ๆ ตลาด หรือในเขตการค้าเสรี Free Trade Zones
เพื่อเลี่ยงการตรวจที่เข้มงวดตรงชายแดน
ถูกต้องครับแบบนั้นเลย
แบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานยากขึ้นไปอีกนะคะ
ยากขึ้นมากครับ การตรวจพัสดุเล็ก ๆจำนวนมหาศาลนี้ท้าทายมากจริง
แล้วยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้การบังคับใช้กฎหมายมันยาก
ๆ มีครับ อย่างข้อมูลบนใบสำแดงสินค้าก็มักจะไม่ชัดเจนกำกวม แล้วเจ้าหน้าที่เองก็มีภารกิจเร่งด่วนอื่น ๆ อีกเยอะ
ทั้งยาเสพติดก่อการร้าย
ใช่ครับ ทรัพยากรงบประมาณก็จำกัด โดยเฉพาะหลังช่วงโควิด -19 แล้วก็สถานการณ์โลกตอนนี้ มันกระทบเส้นทางการค้าเดิม ๆ ไปหมด
อาจจะมีประเด็นเรื่องการให้ความสำคัญด้วยไหมคะ แบบว่าเน้นจับรายใหญ่
ก็อาจจะมีส่วนครับ คือการละเมิดสิทธิ์ของบริษัทใหญ่ ๆ แบรนด์ดัง ๆ อาจจะได้รับความสนใจในการปราบปรามมากกว่า ผู้ประกอบการรายย่อยหรือ SME
ถ้าเจาะจงไปที่สหภาพยุโรปล่ะคะ สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
EU นี่ถือเป็นเป้าหมายใหญ่เลยครับ หลายประเทศในยุโรปติดอันดับปลายทางหลักๆ เลย
ประเทศไหนคะที่เป็นอันดับต้นๆ
เยอรมนีครับนำมาเลย ส่วนแหล่งที่มาของของปลอมที่เข้า EU ก็คล้ายๆภาพรวมโลก คือจีน ตุรกี แล้วก็ฮ่องกง
จีนสินค้าที่โดนปลอมใน EU ก็คล้ายๆกัน
คล้ายกันครับ แต่ที่น่าห่วงมากๆใน EU คือสินค้าอันตราย พวกเครื่องสำอาง ของเล่น อะไหล่รถ ยา พวกนี้พบในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง
มีอะไรที่เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษไหมคะ
ช่วงการระบาดใหญ่ที่ผ่านมา พบการปลอมพวกอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือ PPE เยอะขึ้นมากครับ พวกหน้ากากอนามัยชุดตรวจอะไรพวกเนี้ย
ฟังดูแล้วปัญหานี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของแบรนด์เนมฟุ่มเฟือย
ถูกต้องครับ มันกระทบวงกว้างจริง ๆ รายงานนี้ก็ย้ำเลยว่าเราต้องการการประสานงานที่ดีขึ้นมาก
ระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายด้วยกันเอง
ๆ ใช่ครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศเลย แล้วก็ต้องร่วมมือกับภาคเอกชนให้ใกล้ชิดกว่าเดิม ทั้งเจ้าของแบรนด์ บริษัทขนส่งต่าง
อืม แล้วมีอะไรที่น่าคิดต่อยอดจากรายงานนี้ไหมคะ
ครับคำถามสำคัญที่รายงานนี้ทิ้งไว้ก็คือ ในเมื่อพวกค้าของปลอมเขาปรับตัวเร็วมากเลยนะ
ค่ะ ทั้งผลิตใกล้ตลาด ใช้อีคอมเมิร์ซส่งของเล็ก
ใช่ครับ แล้วฝั่งการบังคับใช้กฎหมาย จะก้าวตามให้ทันได้ยังไง
ๆ โดยเฉพาะการปกป้องรายย่อย SME ที่อาจจะไม่ใช่แบรนด์ดัง
ถูกต้องครับ แล้วหน้าตาของความร่วมมือระดับโลกที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ ในโลกที่มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ มันควรจะเป็นแบบไหนกันแน่ อันนี้น่าคิดต่อครับ